สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสพี่น้อง วันนี้ยังบ่ได้ทันได้เฮ็ดคลิปหยังเลย เมนูแรกจ้า เมนูไข่พะโล้แม่นบ่พี่น้อง เห็นไม้แบบนี้ก็คิดว่าเป็นไข่พะโล้บ่จ้า อันดับแรกข้อยคั่วก่อนเด้อพี่น้อง เทิงไม้เทิงเม็ด โอ๊ย จักอิหยังล่ะ เครื่องมันนั่นล่ะจ้า ข้อยเอิ้นบ่ถืก คั่ว คั่วแล้ว พอมันหอมๆ ข้อยก็ใส่น้ำมันลงไป แต่หมู่เจ้าเฮ็ดแบบใดข้อยก็บ่รู้เด้อ แล้วก็ใส่สามเกลอ สามเกลอก็คือนั่นล่ะจ้า ฮู้จักทุกคน สามเกลอคืออะไรนะจ๊ะ ตำสามเกลอแล้วก็ลงไปผัดกับเครื่อง เครื่องคั่วก่อน แล้วก็สามเกลอไปผัดนำ ผัดพอสามเกลอหอมเสร็จข้อยก็ใส่หมู บ่ได้ใส่หมูสามชั้นเด้อพี่น้อง เพราะว่าลูกข้อยบ่กินหมูสามชั้น ข้อยก็เลยใส่หมูชิ้น <laughs> มะปรางบ่กินหมูสามชั้นจ้า แต่ว่าเอื้อยกินอยู่ บัดทีนี้มื้อเช้าคุณแม่แวะร้านหมู ปรากฏว่าหมูสามชั้นไม่มี หมดจ้า มีคนมาเหมา เป็นร้านค้าเล็กๆ จ้า บ่แม่นร้านค้าใหญ่ ก็เลยเอานี่แหละ มีหมูก็เอาหมูชิ้นนี่แหละจ้า ลงไปผัด ผัด ผัด พอผัดให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะ ผัดให้มันสุก หมูสุกแล้วก็ตามสูตรนั่นล่ะ หมู่เจ้าก็เฮ็ดเป็น แม่นบ่ ใช่ไหม ใช่ไหม แต่ว่าสูตรข้อยนี่แซ่บไปสามประเทศพุ้นเด้อพี่น้อง บ่แม่นประเทศเดียว เพิ่นนะ ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่พอหมูใกล้จะพอสุกประมาณ 80% เสร็จแล้ว เราก็ใส่ผงพะโล้ลงไปนะจ๊ะ ผงพะโล้นี่ยี่ห้อสีแดงนี่เด้อพี่น้อง เขาสิบอกว่ามันหอม มันหอมหอมเด้นี่ ผัดกะหอม หอมกลิ่นพะโล้แฮง น้ำล้างครกเป็นน้ำที่วิเศษมากที่สุด เพิ่นว่าเด้ แม่นบ่ ผู้เจ้าว่าบ่ ผู้ใดก็ใส่น้ำล้างครกมันจั่งแซ่บว่าซั่น ถ้าบ่ใส่น้ำล้างครกบ่แซ่บเด้อค่ะ เพิ่นว่าเดือดแล้วนะจ๊ะ ใส่ไข่ลงไป ไข่ก็ใส่ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำไว้นะพี่น้อง ไข่ให้กินผู้ละสามลูก มื้อนี้คุณแม่บ่อยู่ คุณแม่สิเดินทางกลับบ้าน พาตาไปหาหมอนะคะ คุณแม่สิเดินทางกลับบ้านกลับยโสจ้า เพื่อจะพาคุณตาหาหมอนัดตาม 4 เดือนเทื่อหนึ่ง 4 เดือนเทื่อหนึ่งจ้า นี่ทำให้คนละสามลูก มื้อแลง เบิดบ่บุหมูก็บักหลายหนึ่ง กินก็อ้อยเนาะแอะแยะ เจ้าสิ ถ้ากินไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ ว่าซั่น ใส่ซีอิ๊วขาว เอ้ย เว้าก็เว้าผิดเว้าถูก พี่น้องป้องปาย นี่ก็ปรุงรสตามธรรมชาติของเรานี่แหละจ้า ในเครื่องครัวเราทุกคนก็รู้ นี่ไข่พะโล้ข้อยเสร็จแล้วจ้า ง่ายๆ พี่น้องป้องปาย บ่ยาก บ่ยาก น้ำตาล ปรากฏว่าน้ำตาลปี๊บไม่มี น้ำตาลปี๊บบ่มี ใส่น้ำตาลทรายจ้าพี่น้อง บ่เป็นหยัง กินได้คือเก่าจ้า เออ แซ่บคือเก่า ฝีมือคุณแม่ทำยังไงก็แซ่บนะพี่น้องเนาะ เออ นี่ส่ำนี่แหละ สูตรข่อย ที่จริงข่อยต้องใส่น้ำตาล เอาน้ำตาลไปคั่วกับอันสามเกลอเด้ แต่ปรากฏว่าข่อยลืมซื้อน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บข่อยเบิดมื้อ จั่งใด คิดพ้ออยู่เด้ว่ามันเบิด แต่ว่าตอนเข้าไปย่างเข้าไปในตลาด คิดบ่ออก อะไรนะ อะไรนะ อยู่หั่น คิดอยู่หั่นล่ะ ลืมพี่น้อง โอ้ย สมองไปเบิดแล้ว คุณทำคลิปเรียวคุณได้อะไร เบลอค่ะ หม้อก็ไหม้ค่ะ <laughs> ผู้ใดเป็นแน่จ้า ผู้ใดเป็นแน่ หม้อไหม้ หม้อไหม้ ใครยังไม่มีประสบการณ์แสดงว่ายังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะจ๊ะ ยังไม่ได้เป็นครีเอเตอร์นะจ๊ะ แต่ผู้ใดหม้อบ่ไหม้ ผู้ใดเป็นครีเอเตอร์คือกันหม้อไหม้จ้า จั่งสิได้เป็นนะจ๊ะ พี่น้องป้องปาย นี่ก็เสร็จแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เย็นนี้ก็จะเดินทางรถ